เพื่อนเธอถึงบ้านนั้นหรือยัง
วันนี้ มาเล่นแมปกัน
ก็ได้
ไปที่ Roblox
ให้แกจะได้ไม่เหนื่อยมากพักอยู่บ้านสักคืนแบบ
อะไรนะ
อุ่นเครื่องไอ้นี่รถหน่อยแล้วก็เอากรงให้ไก่ให้เรียบร้อยอ่ะ
เพราะว่าถ้าพี่มาพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ค้างสัก 2 คืนก็ได้ไม่เป็นไร
หวังว่าจะ โชคดีนะ
คืนวันที่หนึ่งก็ยังได้อีก
ได้
ถูกป่ะ คืนวันที่หนึ่งก็ยังได้อยู่
ได้ไหม
เราทำงานวันที่อะไหร
ทำงานทุกวัน
สาม สามก็ยังวันจันทร์
ยาวเขาอีกกูเอาไปเอามายาวกว่าเขาอีก
ใช่ไหม
อยู่ดูหนัง ครับ เกาะอีกแล้ว เดี๋ยวนะ มีทรายแต่แค่สงสัย จะบอกนะว่า ชัดเลยกินทราย แล้ว น้ำทะเลกินได้ไหม ขอลองก่อน เดี๋ยวนะ แล้วต้นมะพร้าวก็มีทำไมไปกินดินทรายกัน
กูออกน้อยเมียยังดึงผัวได้
วัดกินแบบรู้สึกว่ามันอร่อย
เดือนนี้เมียออกน้อยผัวดึงเมียได้
ในนี้อะไรเนี่ย
ไงแบบ
เดี๋ยว
ได้ไง
ที่นี่ไม่มีคนไทยเลย มีคนอังกฤษ
ถ้าวันอังกฤษ
คนต่างชาติ ที่บ้านไม่ดื้อเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นายมาได้ยังไง ยูสันใช่ไหม จำได้หนังเรื่องนี้คนติดเกาะเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้กินน้ำทะเลนะเขากรองน้ำฝนกินใช่ไหม
นี่เหรอ
มาว่ายน้ำเที่ยวสักหน่อย
อืมใช่
ว่ายน้ำเล่น มีฉลามนี่ไม่ได้เลยนะ
เข้า8 โมง เข้า8 โมงออกโมง
นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้เข้า7 โมงออก2 ทุ่ม
ผมเหยียบอ๋อหอย ก็ว่าอยู่อะไร
ชั่วโมงทำงานมากขึ้นกว่าเดิม
เดี๋ยวผมก่อน เดินตัวให้ทั่วแมป
ชั่วโมงพิเศษก็มากขึ้นกว่าเดิม
ซับ
ว่ามีอะไรบ้าง
เราพวกซับ
เดี๋ยวค่อย
ไอโอดี
ไปน้ำไปเล่น
เนี่ยบริษัทเขาเนี่ยพวกซับน่ะเงินเข้าไม่
ตรงนู้นมีเกาะด้วยเหรอ
ปีใหม่เงินยังไม่ออก
หรือว่าเชื่อมต่อกัน
ออกวันท้าย
ไม่รู้อะ
31ที่31
นู่นซากอะไร
ว่าแต่วันหยุดไม่วันหยุดที่มีย่นขึ้นนะ
เดี๋ยวนะ
ออกตามวันของเขาอีกที
เดี๋ยวนะ
เช้า
นี่เรือนี่
เข้า
มาชนอะไรกันตรงนี้
ตัวที่หนึ่ง
เสียงอะไรเนี่ย ไม่รู้แหละกินก่อน ดอกไม้เมื่อกี้ไม่ได้กิน
ลมพัดลม
เสียงอันนี้หรือเปล่า
หนาวอยู่นะ
เสียงวิทยุไม่น่าจะใช่
เย็นเย็นหมดเลย หนาวก็เถอะจะได้ไม่ต้องเปิดพัดลมเย็นเนี้ยเรา
เสียงติดต่อเกาะอื่นมั้ง ว่ายน้ำเล่นก่อนเผื่อมีเกาะอะไรให้ไปอีก อะไรเมื่อกี้ เหมือนแบบพัง
พัดลมมันต้องมีก็ได้
เสียง ตอนนี้ผมมากางเต็นท์นะ
ไม่ต้องเปิด
ชืบนี่ฝึกว่ายน้ำเพื่อไว้
มันแค่มันลมอย่างเงี้ยเราก็เปิดลม
แค่มังกร
คืออย่างแบตที่เราเอามาเนี่ยถ้ามันมีลมแบบนี้ไม่ต้องใช้พัดลมก็โอเคไอ้แบตที่เรามาเนี่ยเอาไว้ใช้พวกไฟชาร์จ
มารอบแรกเลยที่ได้เล่น Roblox นู่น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 
ไฟชาร์จกับไฟแสงสว่างพวกตะกงตะเกียงอะไรพวกเนี้ย
เกาะอยู่นู่น รีบว่ายก่อนวันที่ฉลามจะมา
ห้อยไฟเสียบลงเสาตั้งแบตไว้
ไปพาน้องไปดูเต็นท์โอ้โหที่ไหนๆก็โล่งหมดเลยของขาด
ไปฝึกวิชาว่ายน้ำมา
เออ
หายไปวอดเลยอ่ะ เคทูก็โล่งเต็นท์เหลือแต่เต็นท์แบบนอนคนเดียวอ่ะ
คนหันมาเล่น มาทางนี้เยอะมาก
แล้วก็อะไรบุรพา
การว่ายน้ำมันดีอย่างนี้นี่เอง
โล่ง
ในขนาดว่ายน้ำคุณสามารถตักน้ำมากินได้ขณะที่ว่าย
เขาย่างที่
แต่ในนี้คือผมตักไม่ได้ผมว่ายอยู่
แล้วเราก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงสั่งของออนไลน์ด้วย
โอ้โห ลมแรง คือตอนนี้เนี่ย
ของ
ตอนเนี้ย
พายุ
พวกเนี้ย
กำลัง
บ้านผมหนักมากเลยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงก็ว่าแค่
ใช่แล้วมันเป็น
ยังไงก็
ไม่เห็นเทียบ
เหมือนกับว่าไอ้พวกเนี้ยมันเอาไปเป็นช่องทางทำมาหากินเพราะรู้ละคนกำลังมาเห่อแคม
อะไรหน่อยกันเอ๊ะเมื่อกี้เกาะอะไร เมื่อกี้เหมือนผมเห็นภูเขาไฟ
กิเลสไง
เห่อแคมปิ้ง
ดำน้ำไปดูก่อน
จะเอาอะไร
กูก็จะไปล็อกของเอาไว้
ผมขอว่ายน้ำก่อน
ใช่ป่ะพอถึงเวลาปุ๊บก็สร้างเพจขึ้นมาขายของ
มืดยังอะเนี่ย เช้านี่
คือ
ทำไมดูเมื่อกี้เหมือนมืด
บวกค่าส่งค่าส่งคุณก็จ่ายเพิ่มแต่บวกเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
เหมือนผมเห็นเกาะเมื่อกี้
หาเหลือกให้เมีย
เกาะอะไรก็ไม่รู้
เลิกนั่น
ว่ายขึ้นไปดู
มันก็ว่าเอ้ยอยากได้โทรศัพท์อีกอย่างนี้อีกได้บัดนี้
มันมีเกาะ ตรงนู้นมีเกาะด้วย
มันหลุดอ่ะ
ผมเห็นนะ
ต้องทำไอ้นี่ต้องทำไอ้
ว่ายเข้าไปดูซิที่นู่นมีอะไร
คล้ายๆกระเป๋ารถบัสอะที่มันแขวนอะด้านข้างอะ
เออใช่บอกอยู่ว่ามาถ่วง
ดำน้ำได้เก่งมากเลย
เป็นถุงกระเป๋าผ้าก็ได้ ห้อย
ถั่วเนี่ยก็มีลูกถั่ว
อะไรอะ
ไอ้นั่น
นั่นมันเกาะนี่
ดากอน ตะวันมาไว้ให้
ลองไปดูสิเกาะอะไร
อันนี้ครบรอบเคมได้ยังเนี่ย เคมได้ยังเคม หูฉี่ก็นั่นน่ะ
วิชาเขาต้มเครื่องในไหนไม่ใช่เหรอ
ฝนตก ดีนะไม่ใช่คอริเคน
ไปไหนไม่ดี
นั่นไงหูข้างหลังไง กบสียาง
ในเกาะเอาน่าจะมีคอริเคนอยู่นะผมว่า
เอาละมันก็ตามอายุเนาะ
โอ้มีเกาะภูเขาไฟโอ้โหเพื่อนเพียบเลยตรงนู้นวิ่งเต็มเลย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
บอกแล้วไม่ควรโกหก
ตรงนู้นก็มีเรือตรงนู้นก็มีเฮลิคอปเตอร์
มันถึงเวลามันก็ต้องเราก็ต้องหา
มันขยันมาทางอะไรกันแถวนี้นะ
ขนาดพี่ไทยวันนั้นอ่ะบอก
เดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วกันซากเฮลิคอปเตอร์เผื่อมีอะไรช่วยเราได้
พ ยอให้แกนั่งที่ว่าไปบ้านไอ้หนูนะ
ถั่วเม็ดตำเต็ม
บอกลองนั่งดูถ้าจะซื้ออ่ะ คือแกแบบแกเกรงใจด้วยอะไรด้วยเนาะ
เคลื่อนมาละ
คือแบบแค่มองดูแล้วชอบเลยแต่นี่
เฮลิคอปเตอร์
มันต้องลองนั่งดูก่อน
ตรงนู้นก็มีเรือตรงนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์
ถึงจะบอกว่าเออดีไม่ดีแล้วค่อยซื้อ
มาขยันอะไรมาขยันพังอะไรกันแถวนี้เนี่ย
แต่พอเลือกออก
แกก็ซื้อสั่งมาเรียบร้อยสนามเดินตาหนึ่งตัว
เข้าไปดูสิ
พออยากกินนี่ได้ไปถามมันแล้วให้เอา
มืดตึ๊บเลย
ให้เลยบอกว่าสิของใคร
ที่ไทยสั่งมาแล้ว ทำ
เสียง
9
วิทยุ เราติดต่อโลกภายนอกได้ไหมเพราะว่า อะไรที่นี่อร่อยแวะไปกินดู น่าจะถ้าเขามาช่วยเหลือน่าจะดีกว่า มีคลิป
ขาว
เฮลิคอปเตอร์เอ๊ะ ภูเขาไฟนี่
แก่นภูเขาที่เรียกภูเขามัน
เอ๊ะ ลายรถใหม่ไฟ volcano รสชาติมันเข้มข้นขึ้น กินดู โอ้อร่อยมาก อู้ลาวามันกินได้ไหมเนี่ยมันกินได้ไหมเนี่ย
มันเป็นแล้ว
ไม่ได้สิต้องลงไปตักใช่ไหม ลงไปกินลาวา แต่แค่มันเอง
ใช่
เพื่อนลงไปกินแล้ว เอาลงไปกินลาวากัน
ใครให้
กินด้วย กินลาวา
ใครให้
มันต้องกินร้อนๆอย่างเงี้ย คือกินที่อื่นเดี๋ยวมันเย็นหมด
แล้วพี่สาวไม่เคยโดนหลอกเหรอ ก็บ่อยนะ ก็รู
ก็ซื้อ้จากของ
อร่อยมากเลย
เข้าด้วยอยู่ แล้วของต่างถูกไม่แน่ใจ
เดี๋ยวมากินอีก ตักแล้วก็ไปแช่น้ำ อร่อยมากเลยเมื่อกี้
เป็นโทแมนนี้เราเรียนแบบมันด้วยก็เห็นโทแมนเลยไม่ใช่โทแมนทำคือทำทำไม่รู้เออชื่อมันแบบราคาถูกอ่ะ
ใช่ทำเห็น
ตามเพื่อนไปฝึกกินลาวา
ถึงคุณก็น่าจะคิดได้นะว่าโทแมนเขาก็ยี่ห้ออย่างนี้อยู่แล้วไม่ถูก
ลืมบอกว่าตอนนี้เอาถุงมาไม่รู้จะ
ไปกินด้วยเพื่อน เราอยากกินลาวา
ไม่ ก็น่าจะมีจริงอะไรอ่ะ คือเขาว่าเขา
อยู่ที่เขาเอาไว้ที่ไหน ไอ้คนที่เขาไอ้นี่เอากลับไป
ทำอะไรอ่ะ
โอ้รอบต่อไปมาขุดลาวาไว้กินแล้วกัน
น้องมาคิดอะไรอยู่
เขียนไม่เป็นที่เดียว
เอามาแช่น้ำให้ทันแล้วก็แบบว่า
โอ้ยลมพัดเข้านี่เหมือน
ภารกิจเราคือเอาลาวามาแช่น้ำให้ทัน
เหรอ
แล้วเราก็จะเก็บไว้กิน
อุตส่าห์จอดขวางถนนโบกรถพุ่มพวง
แล้วเราก็จะกลับบ้านไปตรงเกาะนู่น
ได้ไข่ ได้ถั่ว
แต่เราขอเอาลาวาไปกินที่นู่น
แม่งขี่รถโอ้ยเปิดเพลงยังอ่ะรถเครื่องเสียง
กินด้วยบ้างแล้วกัน
บึ้มบึ้มบึ้มโอ้โห
เริ่มหิวละ ไม่เป็นไรตรงนี้มีทรายอยู่ ทรายกิน
ไม่ใช่ที่สายที่มอมอจอดได้ก็
กินน้ำด้วย
จอด เกิน
เดี๋ยวมันจะอึก
นี่เขาเริ่มเก็บแล้ว
ไปกินทราย
เขาเริ่มทยอยเก็บ
กินลาวาต่อ อ่ะจุบจุบจุบ
อะไรลูก
ขึ้นไปขึ้นไปดิเฮ้ย
ก่อนเอาไปมา
อ่ะขอกินก่อนสักแก้วหนึ่ง ก่อนตาย
ดูตะเกียงเขา100 กว่าบาทนะ
ไม่ จะไม่มากินก็ลาวา
ในห้องไอ้ขิงก็เป็นลูกกลมๆ ในห้องไอ้ขิงก็เป็นลูกกลม
ไปตั้งบ้านที่
กลมๆ
เกาะลาวาตรงนู้นดีกว่า
ๆของไอ้นี่เป็นลูกกลมใหญ่
น่าจะตรงนู้นแต่มันมีที่อยู่ให้แต่มันมีเฮลิคอปเตอร์อยู่เกาะลาวา
ของไอ้หนิงเป็นลูกกลมเล็ก
ภูเขาลาวา
แตกหน่อยนึง ส่งข้อความไปหาเขาว่ามันมีตำหนิแตกนะ
เขามีอะไรมาให้ด้วยนะ
อะไร
เขามีอะไรส่งกลับมาให้เลย
เอาตะเกียงเป็นอะไรส่งมาให้
ทำไมมีตีตีตีด้วยเมื่อกี้
ก็คือส่งมาให้เลย
ก็ยังดี
เอ้ยบ้านเรามาขายของแพง
เราไม่ยอม
ไม่แต่เขา
เราจะไปเที่ยวเล่นที่นู่นละ
นั่งหันบอกว่า
เราจะไม่กลับไปเกาะเดิม เราจะไปอยู่ที่นู่น
ไม่ถามกูถึงกูใช้ ช็อป เกินกัน100 50 บาทยังรู้เลย
กินหญ้า
เออ
ใกล้มืดแล้วด้วย
มองหน้ามองตีนมองหน้ามองตีนกูไม่ทำไมกูส่งเกตแต่เข้าร้านกูผิดหรือไงวะ
ใกล้มืดแล้ว
บางทีอะมองแต่หัวจะตีมองแต่หัวตี
ว่ายไปให้ถึงก่อน
ใส่เจเจเหรอ เดี๋ยวก็หยับหยับเนี่ยจังเลย
เสียงเหมือนใครกำลังโดนลาวาเผาไหม้
คิดว่าใส่เกงบอล แล้วไปกิน ไอ อยู่ในห้าง
พูดถึงว่าคนเรามันตัดสินการแต่งตัว
ว่ายน้ำไป จะบินขึ้นไหมเนี่ยมีปีกอยู่นะ ติดปีกมาด้วยวันนี้
เออ
มาถึงแล้ว มาถึงแล้วเพื่อน
ไกลเราถือว่าเราสะดวกทุกอย่าง
เดี๋ยวค่อยไปพักที่เฮลิคอปเตอร์ กินได้ไหมเนี่ยตรงนี้ กินไม่ได้แล้วก็จะกินดินได้
ไปนั่งเหลือง
กินได้ทุกอย่าง ไปนอนเล่นในเฮลิคอปเตอร์ก่อนแล้วกันมันเป็นบ้านหลังหนึ่งของเราเลยนะ
เน็ตให้ร้าน หลอกความมุกเออจะดิ้น
แต่มันจะไม่สมบูรณ์เราก็นอนได้ นอน ตรงนี้ นอน เอาท่ามาด้วยไหม รางวัลอะไรอะ อยู่ที่หนึ่งเหรอ
สวยเหมือน
ไหนตัวเราอะ
ปูมันแหละ
ที่เจ็ด เพิ่งกินทรายเบ7ชนิดเหรอ
หอยนั่น
อีกกี่รอบมันไม่รู้
มันได้ที่พวกข่อยขยันมันแรงใส่เขาอยู่ไอ้เลยว่าสิมันแรงสีละวานว่าอยู่
สบายมากเลย ไปกิน มันจะขึ้นมาได้ไหมถ้ากินหลับอ่ะ ขอลองสักรอบหนึ่งแม้แต่ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อนเราลงมาด้วยแล้ว ลงมาด้วยแล้วเราก็รีบเอาไปแช่น้ำขอกิน ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
อู้เลย
เจ็ดคนละหนึ่งภาพ เริ่ม ถ่าย
บ้านเราไม่ได้อยู่นี่บ้านเราอยู่นู่น
ต้นผู้ใดนี่ มันเป็นรู้สึกว่าไม่กี่วัน ไม่มีหรอมันที่คนผ้าเหรอ
ทำไมมันดับ ไม่ใช่ร้อน
ป้าเป็นคนผ้าบ่
มืดแล้วด้วยสิเดี๋ยวกลับไปนอนในบ้านเฮลิคอปเตอร์ ผิงไฟหน่อยก็หนาวแล้ว ว่ายน้ำไปถึงนู่นก็หนาวแล้วเนี่ย ลาวาเล่น
จะไทย
เดี๋ยวบังคับเรือสปีดโบ๊ท มีคนกระโดดไปแล้วก็มีเสียงช่วยด้วย ช่วยด้วย
กอง นี่เลย
ไป ถึงยังเนี่ย
มีเต็นท์ไหม แค่ว่าไม่เห็นเลยนี่เห็นเขา
ถึงละ
ไอ้ฟักทอง
ถิงลาวาเล่นกัน
จุดไอ้เนี่ยกิโลหนึ่ง
ฝึกการปีนต้นมะพร้าวเพื่อกินมะพร้าวกัน หิว มะพร้าวก็มี เลยไปกินดินทรายกัน หรือว่ามะพร้าวเปลือกแล้ว ช่วยด้วย ใครไม่รู้มันนั่งผิงลาวาเล่น กลับบ้านก่อน ไปนอนกันละกัน พรุ่งนี้เช้าตื่น
น้ำแบบก็ ตก
เข้าไปได้ไหมเนี่ยตรงนี้เหมือนจะเข้าไปได้ เป็นรูเล็กๆแมปมันมี Easter egg เยอะแมปพวกนี้
มีถุงนี่ถุงมีถุง เดี๋ยวเอาถุง น้ำแข็งกัน
อ่า
ถุงน้ำแข็งที่อยู่ในถุงดำ แม่ใส่ถุงน้ำแข็ง
เสียงอะไร
อันนี้ถุงนะ
<laughs> อย่า
เขาน่าจะไม่อนุญาตให้หมาเข้ามาในนี้
ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าจะได้นี่ไง
เราก็ไม่พูด
อาจจะมีหมาป่าไล่ก็ได้เพราะว่า ไล่ถือว่าเป็น
อุทยานส่วนมากงดเอานี่เข้านะงดเอาเพื่อนเข้า
ไอ้เหี้ย
มันแน่น ตลับข้างในไปใช่ไหม
ภูเขาไฟปะทุ ภูเขาไฟปะทุเหรอเนี่ยโอ้ไม่เข้ามาอยู่ในนี้เข้ามาอยู่ในนี้เพื่อนข้างนอกมันอันตราย
รถเกินหรือว่าไง
โอ้
เราไม่แบบ
เกิดอะไรขึ้นภูเขาไฟปะทุครับ
ไม่
อุ้ยถ่ายรูป
เล่นเกม เล่นแต่ก็มาเล่น
ร้อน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  ร้อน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 
โอ้โห
เอาไฟปะทุ
ตามหลานตามไปพูดในทางที่โอ้
ยืดได้ จริงสำหรับนี่ก็พอแค่นี้แรกกันนะ
ทำนี้เป็นไง